นะครับผมเป็นพี่น้อง มากินข้าวกับผมทิดโยเช่นเก่าเช่นเคยนะพี่น้อง วันนี้ปวดฟันพี่น้องกินอะไรไม่ค่อยอร่อยไม่อยากทำอะไรกินเลย ก็ทำแค่ ไข่เจียวกับฉาบกับแก้นะพี่น้องเนาะ รสวันนี้งด น้ำพริก มาเลยครับพี่น้องกินข้าวผมครับ ไข่เจียวร้อนๆแซ่บๆเลยพี่น้อง ฟูๆกรอบๆเลยไข่เจียวกรอบพี่น้องเด้อมา นี่ก็ว่าจะออกไปนั่งตกปลาเล่นอีกแล้วพี่น้องเนาะมากินข้าวครับ อืมไข่เจียวไหม อืม นะครับ มาจ้างจะถือข้าวมา แม่พี่น้องทุกคนมากินข้าวผมครับมา